เป็นพันมันแปดเก้านะแม่เนาะ อันนี้รอยน้ำซอกเอ้ยนี่โอ้ดูเป็นโรคนี่ว่าจะ ตัดต้นถางทิ้งใช่ไหมแม่
โอ้ว่าจะหยอกข้าวโพดนั่นล่ะ
อืมนี่เอ้ยไปดูพาไปดูหัวที่ว่าน้ำเซาะนี่หัวมันเป็นโรคแต่ว่าหัวมันก็ยาวดีอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ ยาวขาดลาดเลย นี่ นี่ก็เป็นโรคอยู่กันนี่เด็กเอ้ยแปดเก้าอยู่เป็นโรคเงี้ย
ปีนี้คือเป็นไม่รู้ปีกายนี่
ปีนี้เป็นคักเลย นี่ดู
เอ้า
นี่ประมาณนี้นี่ ที่ถางทิ้งเบิดอืม
ถ้าไม่ขุดเอาไว้
อืม เอาไว้มันก็ไม่ได้ต้นได้หรอก
เออมันเสียใส่ข้าวโพดดีกว่า
ใส่ข้าวโพดดีกว่าใส่ข้าวโพดงามนี่ไม่ได้ใส่แปลงนี่ไม่ได้ใส่ข้าวโพด หลายปีแล้วเนาะ
ใส่พอดี
ตอนนั้นงามได้ใส่ตอนนั้น
พอดีก็ไม่มีเงินลงทุนข้าวโพด
นี่แหละ นี่แหละ อืมเยอะประมาณนี้
ก็ทำไปหมุนไป
อืม
ดีกว่าไปกู้เขา
เดิน survey แล้วแม่พาเดินสำรวจแล้ว
เอาไปเอากระจกเอาโจ๊กไปช่วย
อืม